สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้บ่มีขาโทรศัพท์พี่น้องเอ้ย เอาไว้ ลืมไว้อยู่ในรถ รถก็ไปสวนพี่น้อง แม่มอนก็บ่ได้ไปสวน แม่มอนสิลาบไก่ให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้แม่มอนจับเอา บัดนี้ก็เลยสิบ่เห็นหน้าแม่มอนเด้ บัดนี้แม่มอนคั่วไก่แล้วพี่น้อง ตอนคั่วก็บ่ได้ให้เห็น ให้พี่ให้น้องเห็นซ้ำ คั่วไก่ก็เลยบ่อยากให้เบิ่งเนาะ มันแนวใดล่ะ <laughs> อันนี้ก็แม่มอนก็ต้มพี่น้อง นี่ ต้มไก่ น้ำพดเดือดเดือดให้พี่น้องเอ้ย เด้ มันก็สิต้มไก่เนาะ แล้วก็อันนี้แม่มอนก็สิพักพี่น้อง แม่มอนก็สิพัก พักแล้วก็เอามาคั่วพี่น้อง คั่วแล้วให้มันเย็นแล้วแม่มอนจั่งสิใส่หมากนาวพี่น้อง ใส่หมากนาว แม่มอนสิพัก แม่มอนสิคั่วเอา บางคนก็สิย่างเนาะ บางคนก็สิปิ้งพี่น้อง บางคนก็สิปิ้ง ปิ้งแล้วเอามาพักแล้วคั้นหมากนาว แล้วแต่สูตรไผสูตรมันเนาะพี่น้อง แต่สำหรับแม่มอนกะ แม่มอนพาทำกะสิเฮ็ดแบบนี้พี่น้อง คั่วแบบนี้เด้อ คั่วแล้วกะจะให้มันเย็นแล้วก็บีบหมากนาวเนาะพี่น้อง บางคนกะสิอันน่ะ บางคนกะสิอันนั้น อีหยังเลย แบบว่า พระเพิ่นก็สิเอาไปย่างพี่น้อง แต่สำหรับแม่มอนก็คั่ว แต่ถ้ามันสูตรแท้ๆ คืออันพ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดก็สิอัน คือแม่ของแม่มอนนี่เฮ็ดสมัยก่อนน่ะเนาะ เพิ่นก็สิเอามาพักดิบอยู่ได้พี่น้อง เพิ่นเอามาพักดิบ พัก พัก พักดิบเสร็จแล้ว แล้วเพิ่นก็เอามาคั้นหมากนาว คั้นหมากนาวก็ต้มเครื่องในไปน่ะพี่น้อง อันนั้นสำหรับอันแม่กับพ่อของแม่มอนเฮ็ดเนาะ แต่สำหรับแม่มอนก็สิง่ายๆ พักแล้วเอามาคั่วให้มันสุกเบิดเลย ปล่อยมันเย็นคั้นหมากนาว อันนี้คือสูตรแม่มอน แต่สูตรพี่สูตรน้องก็สิคือกันบ่พี่น้อง สูตรพี่สูตรน้องมันก็บ่คือกันเนาะ ในครอบครัวแต่ละคนมันก็สิบ่คือกันพี่น้อง กับข้าวกับน้ำแม่นบ่ มันก็สิบ่คือกัน สำหรับอันน่ะ สูตรคือเฮือนแม่มอนก็คือสิเฮ็ดแบบนี้พี่น้อง บัดนี้แม่มอนก็สิซอยเครื่องในพี่น้องเอ้ย อันผักหอมผักหยังแม่มอนก็สิเตรียมแล้วเบิดแล้ว นี่เบิ่งขนมลูกชายกินแล้วก็บ่เบิด เอามาวางไว้ แม่มอนก็สิซอยหอม มีหอมป้อม ผักหอมป้อม ผักชีอะไรพี่น้อง แต่สำหรับแม่มอนก็สิเอิ้นผักหอมป้อมพี่น้อง เพราะว่าแม่มอนเป็นคนลาว แม่มอนเป็นคนลาว สิเว้าภาษาลาวชัดเจน บางเทื่อก็เว้าภาษาลาวก็สิบ่ชัดเจนปานใด บางเทื่อก็สิลืมเว้าภาษาไทยนิดๆหน่อยๆ ก็จะอภัยให้กันเนาะพี่น้องเนาะ ผักหอมป้อมอันนี้ อยู่ทางเมืองไทยก็ผักชีอันนี้ อันนี้ก็ผักบัวพี่น้อง ผักบัวพี่น้อง บางคนก็สิเอิ้นผักหอม ผักอีหยังก็ว่าหอมใบแบบซี้พี่น้อง อยู่เมืองไทยเนาะ สำหรับแม่มอนก็สิเอิ้นภาษาลาวแหละพี่น้อง เฮาไปไสอยู่ไสก็แล้วแต่ เฮาก็บ่ลืมภาษาลาวเฮา แต่ขนาดเขาเจ้าอยู่ฝรั่งอังกฤษเขาก็ยังเว้าลาวพี่น้อง เขาลงคลิปลงหยังเขาก็ยังเว้าลาวเนาะพี่น้องเนาะ แต่สำหรับแม่มอนก็สิเว้าลาวแหละพี่น้อง บางเทื่อก็อาจสิหลงเว้าภาษาไทยนิดๆหน่อยๆ พี่น้อง บัดนี้แม่มอนสิ ซอยเครื่องในค่ะก่อนเด้อค่ะ ซอยเครื่องในแล้วพี่น้อง แม่มอนก็เอามาใส่เลยพี่น้อง เอามาใส่ แม่มอนก็สิคน คนแล้วบาดนี้แม่มอนสิใส่อีหยังบาดนี้ คืออันน่ะ พริกพี่น้อง พริกป่น แม่มอนสิจับเอาพี่น้อง จับเอามันสิยากเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งบ่ถนัดก็ขอโทษขออภัยเถอะนะ บ่คือบ่เห็นแม่มอน อันได้ยินแต่เสียงลาว เพราะว่าอันเอามือจับพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอันขาโทรศัพท์คือแม่มอนว่าแหละ แม่มอนก็ลืมไว้อยู่รถ อันนี้ผงชูรสใส่นิดเดียวก็พอแล้วเนาะพี่น้อง คันนั้นมันสิแซ่บ ใส่นิดนึงมันก็แซ่บ ถ้าว่าของบ่แซ่บใส่บักหลายๆ มันก็บ่แซ่บพี่น้อง <laughs> ก็บ่แซ่บ พริก แม่มอนใส่พริก ใส่พริกบีบบักนาวแล้วพี่น้อง บัดนี้แม่มอนก็สิคนก่อน คนเสร็จแล้วเรียบร้อย แม่มอนจั่งสิใส่ข้าวคั่ว ใส่หอมพี่น้องเด้อ ใส่หอมเนี่ยปิดท้าย ใส่หอมก็ปิดท้าย บัดนี้ ใส่ข้าวคั่วก่อน ก็สิใส่ข้าวคั่ว อันนี้คือข้าวคั่ว แม่นอยู่ คือข้าวคั่ว เว้าอีกก็ถืกอีกเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือข้าวคั่ว พี่น้องอยู่ทางบ้านก็ฮู้เลยแหละข้าวคั่ว <laughs> แต่เวลาเฮ็ดกับข้าวก็สิบอก มันบอกเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดใส่อิหยังสิไปบาดหนึ่งก็ อันน่ะ คนอร์บ่ รสดีบ่ แบบว่ามันขาวพี่น้อง มันคั่วอยู่ทางพี้อะ อยู่ทางเมืองไชนี่เขาสิมักอัน สีอันน่ะ คั่วข้าวคั่วขาวพี่น้อง สมัยก่อนคันแม่นข้าวคั่วฮู้โลดมันดำๆ พี่น้อง เดี๋ยวนี้กินดำหลายบ่ได้ คั่วข้าวคั่วสีดำหลายบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ แม่มอนสิบอก คนใดกินข้าวคั่วดำๆ คืออันสมัยโบราณเฮาแต่กี้มันดำพี่น้อง มันสิเป็นมะเร็ง คั่วข้าวกินคั่วดำๆ นะ เฮ็ดข้าวคั่วพี่น้อง เดี๋ยวนี้คั่วขาวๆ เด้อพี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็ซื้อแล้ว สำเร็จเรียบร้อย ใส่หอมบัดนี้ ใส่หอมเป็นครั้งสุดท้ายบัดนี้พี่น้อง อันนี้ บัดนี้ก็เป็นอันจบ ใส่หอมแล้วก็คือแล้วพี่น้อง ลาบไก่นี่พี่น้อง มันบ่มักใส่ปลาแดกเด้อ ใส่น้ำปลาเด้อ สำหรับเฮือนแม่มอนเฮ็ดได้ ใส่น้ำปลา ถ้าแม่นเฮาใส่อัน อิหยังล่ะ ใส่ปลาแดกแล้วมันสิกินแบบแปลกๆ พี่น้อง กินแบบแปลกๆ สมมุติเฮาใส่อันปลาแดก มันสิบ่เข้ากันเด้อพี่น้องเด้อ บอกให้คนอันที่ว่าอันเกิดใหม่ใหญ่รุ่นเฮ็ดกับข้าว ให้จะเฮ็ดได้ใดเนาะ คือใส่ปลาแดกมันสิกินแปลกๆ หรือว่าอันแล้วแต่เนาะ บางคนมักก็ใส่ได้พี่น้อง เว้าพื้นสำหรับแม่มอนเนาะ แซ่บพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดแบบแม่มอนเฮ็ดนี่แหละ แซ่บๆ ค่ะ มาสิ มากินสิลูก
แม่ หนูมาแล้ว
อ้าว กินสิลาบไก่ เอามากิน
ใส่รองเท้าก่อนครับ
เออ เพิ่นยังหารองเท้าอยู่พี่น้อง ให้เพิ่นกินก่อนอันนี้
เอาละครับ
เอามา มากิน
สวัสดีครับ
กล้ากินข้าวกับอะไรวันนี้ มีอะไร
ลาบไก่
ไหนลาบไก่
ลาบไก่
เออ อันนี้คืออะไรครับ น้ำ
น้ำซด น้ำซดไก่
เออ น้ำ <laughs> ต้มไก่ค่ะพี่น้อง
มีไก่ย่าง
มีไก่ย่างพี่น้อง อันนี้ไก่ย่าง ย่าง อันเอาไปให้เพิ่น นึกว่าสิได้ไปสวน มื้อนี้ก็เลยบ่ได้ไป ตื่นแต่เช้า เพราะว่าอันมื้อนี้บ่ได้ไป มื้อนี้บ่ได้ไปสวนแม่มอน คือว่าอันหยุดพักผ่อน เพราะว่ามื้ออื่นสิจับกุ้งพี่น้อง จับกุ้งบ่าวเอ แม่น้องโบ สไตล์แม่น้องโบ พี่น้อง อยู่ในข้างเฮือนแหละ แต่เพิ่นสิจับกุ้ง แม่มอนก็เลยบ่ได้ไปสวน มื้อนี้พักผ่อน มื้ออื่นจับกุ้งพี่น้อง ค่ะ อะไร เออ เออ เอาไปนี่ เออ เอาไป เอาไป
เดี๋ยวชิมก่อน
กินเลย
เดี๋ยวชิมก่อน
เพราะว่ากินข้าวเจ้าพี่น้องอยู่เฮือนคือกินข้าวเจ้า กินลาบกินหยังก็แล้วแต่ก็กินข้าวเจ้าแล้วพี่น้อง
อร่อย
อร่อยเนี่ย ลูกชายเขาว่าอร่อยพี่น้อง <laughs> ก็ ชมแม่เพราะว่าอันแม่เฮ็ดให้กิน
อร่อย
พอดียายเฮืองบ่อยู่พี่น้อง แม่มอนกะ แม่มอนพาทำกะเฮ็ดกับข้าวซุมื้อล่ะ คันบ่ได้ไปสวน
อร่อยแต่
แม่มอนก็บ่ได้ไปสวนมานี่ บ่ได้เฮ็ดกินมานี่ก็ประมาณอัน
หลายวัน
หลายวันเลยพี่ หลายมื้อแล้วพี่น้อง หลายมื้อแล้ว เพราะว่าแม่มอนไปแต่สวนพี่น้อง ไปสวนตลอด บ่เคยอันได้เฮ็ดกับข้าว มีแต่ไปกินอยู่นอก 2-3 วันแล้ว มื้ออื่นก็เป็นวันจันทร์ ลูกชายก็ไปโรงเรียน แม่มอนก็จับกุ้ง คือแม่มอนว่าเมื่อกี้นี่แหละ แม่มอนเว้าแล้วก็เว้าอีกแหละ เอาจับกุ้งพี่น้อง มื้ออื่นจับกุ้งบ่าวเอ กุ้งใหญ่เด้พี่น้อง ถ้าเบิ่งแม่มอนสิอันนะ ลงคลิปให้ 20 โตพี่น้อง เดี๋ยวแม่มอนก็สิได้ลงคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่ง คนเมืองนอกเมืองนาพี่น้อง บางเทื่อก็อยากเบิ่งเพิ่นอยู่เมืองนอกเมืองหยัง บางเทื่อเพิ่นอาจจะบ่ได้เห็นก็มี บางคนก็อาจจะเห็นก็มีเนาะ ผู้ใดเห็นก็บ่อยากอันมา ผู้ใดอันได้เห็นแล้วก็บ่อยากเห็น ผู้ใดยังบ่เห็นก็ โอ้ย อันแม่มอนพาทำลงกุ้งหั้นลงให้เบิ่งแหน่ เพิ่นอยู่เมืองนอกอะเนาะ เพิ่นเว้าเพิ่นก็อยากเบิ่ง เพิ่นสะออน กุ้งใหญ่แท้เด้อมอน อันข้อยติดตามเบิ่งเจ้าอยู่เด้อ ว่าซั่นนะ ก็ขอบอกขอบใจ ขอบพระคุณหลายๆ ที่ว่าติดตามเบิ่งแม่มอนพาทำเนาะ ขอบอกขอบใจ ขอขอบคุณมากๆ คนกดไลค์กดแชร์ให้แม่มอนพร้อม ติดตามแม่มอนเด้อ ขอบพระคุณหลายๆ คนที่ติดตามแม่มอนก็ได้ เอาเป็นอีหยังอะนะคือรับหูรับตาลูกชายข่อย เนี่ยลูกชายบางคนก็อ้างแต่ลูกชายหล่ออันนี้คือลูกชายแม่มอนพาทำแน่หล่อบ่พี่น้อง หล่อบ่ใหญ่มากหล่อเด้ลูกชายข่อยนี่ลูกชายหล่าเด้อพี่น้องอันนี้ลูกชายหล่าข่อย ลูกชายหล่าอันนี้อายุเพิ่นหาก็ได้9 ปีอะพี่น้องปีที่9อันนี้เพิ่น9 ปีแล้วเพิ่นเรียนอยู่ปใดล่ะลูก
สอง
เรียนป.2พี่น้องบ่อยากเว้าหลายเรียนป.2อยากอาย เพิ่นก็สิขึ้นห้องปีนี้ป.3เลยพี่น้องเพิ่นอ่านเก่งเก่งเด้ป.2เพิ่นก็อ่านได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เบิดทุกอย่างแหละพี่น้อง เอาบัดนี้ลาพี่ลาน้องซะลูก
นะครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่มอนแล้วกาก้าด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่มอนและกาก้าด้วยนะครับขอบคุณคร
ขอบคุณครั
ั
บ
บ